พี่ฝ้ายร้านตัดผมอ่ะ
ขออัปเดตเรื่องร้านทำผมหน่อย
สั้นๆพี่ฝ้าย
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเลยค่ะร้านตัดผมเห็นบอกว่าเปิดมาปังมากยังไงบ้างคะ
เออเห็น
เปิดมาตอนนี้ก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ดีมากสำหรับคิวของฝ้ายเองก็เต็มแล้ว เต็มแล้ว 150 คนนะคะ แล้วก็แฟนๆ ก็บอกว่าเปิดให้อีกนิดนึงได้ไหม ตอนนี้ฝ้ายกำลังดูคิวดูอะไรให้อยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเปิดเพิ่มอีกสัก 30-50 คนนะคะ ก็อาจจะไม่เกินนี้ด้วยเราต้องถ่ายทำกันแล้วด้วยนะคะ ก็พยายามจะ คืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ที่คอยสนับสนุนขันทองสตูดิโอค่ะ
อันนี้คือที่หัวแล้ว85,000
ใช่ค่ะ
150หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ว้าว
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ
แล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่ม
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าฝ้ายคงเปิดเพิ่มได้ไม่เท่า
รอบแรก
รอบแรก เพราะว่าช่วงเดือนนี้เราต้องถ่ายทำกันแล้ว
ค่ะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นภาพฝีมือเราเนาะเดี๋ยวจะแบบราคาอะไร
ก็เขียนว่าเป็น artist design เลย ก็เหมือนแบบเวลาที่ จริงๆแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่า มันก็เป็นค่าวิชาชีพ
อ่า
อ่า
เรา
เป็นคืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วฝ้ายก็จะมี box set ให้กับ แฟนๆ กลับไปด้วย มีทั้งหมวก เสื้อ กระเป๋า โพลารอยด์เราถ่ายรูปคู่กันค่ะ
อ๋อคือได้ของด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฝ้ายจะถ่ายเก็บไว้ภาพนึง ให้แฟนๆ ภาพนึง เป็นภาพความทรงจำ
แล้วแฟนๆที่แบบเขาอยากมาตัดด้วยเขาบอกว่าไงบ้างคะเท่าที่ได้ฟังแบบว่าพี่ฝ้ายตัดสวยตัดดีหรือไงเอ่ย
เขาบอกว่าเห็นฝ้ายเห็นนะ เขาบอกว่าปกติอะ เขาจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่พอเวลาตัดออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาสามารถทำสไตล์นี้ได้แล้วมันก็เหมาะกับเขาฝ้ายรู้สึกอ่านแล้ว
อ๋อ
ความเป็นช่างมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย happy จังเลย รู้สึกดีใจ
ใจฟู
ดีใจมากๆใช่ค่ะใช่
มีบางคนแบบขอร้องให้เราเปิดเยอะกว่านี้อีกไหม ที่แบบ
มีแต่ว่า ด้วยเวลามันได้แค่นี้จริงๆค่ะมันได้แค่นี้
ค่ะแล้วร้านเป็นไงคะไป
เออ
ได้สวยไหมคะแบบว่าเปิด
ไป
ดีค่ะดีค่ะ
มา ลูกค้าเยอะไหมเอ่ย
เยอะค่ะ เยอะค่ะ
โอ้แล้วฝ้ายมีเวลาเข้าร้านเหรอคะยังไงเอ่ย
มีค่ะ ฝ้ายก็จะแบ่งคิวระหว่างถ่ายทำ
ค่ะ
แล้วก็เข้าร้าน เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เลย เพราะว่าฝ้ายมีบุคคลคุณภาพค
แล
อยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด แล้วก็รู้สึกว่าวางใจได้ แล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าคนที่ฝ้ายเลือกมาเป็นคนที่มีคุณภาพ แน่นอน
แล้วอย่างวันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ห่วงอะไร
แล้วอย่างวันหนึ่งเราตัดได้ประมาณกี่คิวเนี่ยฝ้ายแบบแบ่งคิวเงี้ยเข้าไปตัดให้
อย่างล่าสุดที่ฝ้ายตัดก็มี4หัว6หัวต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีค่ะ ห้อง VIP ทั้งห้องเป็นของคุณคนเดียว
เออ
ชื่อร้านหลายคนอาจจะพวกที่อาจจะรู้แล้วเนาะแต่หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะชื่อร้านทำไมไม่ใฝ้ายอ่ะฝากบอกหน่อย
อ๋อขันทองสตูดิโอเหรอคะขันทองก็คือนามสกุลของแม่ใหญ่ที่ฝ้ายเคารพนั่นเอง
แม่ใหญ่ก็คือยา
ก็คือตอนนี้ไม่เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วเพราะฉะนั้นนามสกุลของแม่ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจ แล้วก็เป็นกำลังใจในแต่ละวันของฝ้ายให้เดินในเส้นทางที่ถูกที่ควรค่ะก็ยังยึดถือคำสอนของแม่ใหญ่อยู่
เชื่อไหมคะว่า
ในทุกๆวัน
แม่ใหญ่ทำให้มันปังแม่ใหญ่ช่วยหนุนเนี่ยโอ้เปิดมาอะไรเงี้ยร้านดีเลย
เป็นหลานสาวคนเดียวเป็นหลานสาวคนโต
อ๋อ
ก็ฝ้ายก็เชื่อค่ะว่าแม่คอยมองฝ้ายอยู่แล้วคอยให้กำลังใจไม่เคยหายไปไหนนะคะ ก็สิ่งที่ฝ้ายทำได้ก็คือ อยู่ในคำสอนของแม่แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อนสิ่งที่แม่ใหญ่สอนไว้ก็คือไม่ผิดศีลธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพราะสามสิ่งนี้ก็คือฝ้ายยึดถือมาตลอดแล้วก็ เป็นขวัญและกำลังใจให้ฝ้ายเพราะฉะนั้นขันทองสตูดิโอก็เลยมาจากนามสกุลของแม่ใหญ่ค่ะ
มีเช็คดวงไหมคะปีนี้ฝ้ายพีรยาปังมาก
เออเราจะปังขึ้นไปอีกไหม
ร้าน
หนูไม่ได้เช็คเลยอ่ะหนูแค่
หนูเกิดปีอะไรเอ่ย มะเมียมะม้าชวด
ถ้ามีมา
มาเมียมาแม่
มันอาจจะชงดีอะไรเงี้ย
ละกา
ปีจอ
ไม่เราเกิดปีอะไรลูก
ปีเถาะอุ้ยปี
พี่ทอง
แต่ว่าเราเชื่อตัวเรา
ใช่เพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายดูแลคนที่บ้านหรือบุพการีดี
ปังเสมอ
อืม
ดูแลตัวเองดีแล้วก็
กตัญญูกตัญญู
ก็จะส่งให้มันดีขึ้นไปอีก
ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้
ค่ะ
ว่าร้ายใครแล้วก็ อยู่ในร่องในรอยอ่ะฝ้ายว่าฝ้ายไม่ได้ทำให้ใคร
แสดงว่าปี
มันก็น่าจะเป็นผลดีกับฝ้ายเองด้วย
ดีอยู่แล้ว
แสดงว่าปีนี้ก็เหมือนชงดีมากกว่านะเพราะว่าเถาะชง
ชงด้วยปีนี้
อืม
ชงนิดๆแหละ
ชงนิดเดียว
ชงนิด
จอ
นิดนิดนิดนึง
นึง ผสมนิดเดียว
ไม่
ไม่รับไม่รับรับแต่สิ่งดีๆ
ไม่รับเออมีเพราะว่าเป็นชงดีไปเลย
ค่ะ
ธุรกิจจะทำอะไรต่ออีกไหมคะ
เออ
ตอนนี้ทุกคนเบรกอยู่ค่ะฝ้ายอยากทำคาเฟ่นะคะทุกคนฝ้ายประกาศไว้ก่อน
จริงเหรอ
แต่ว่า
ทุกคนใส่หัว
ผู้จัดการใส่หน้าทำไมอ่ะ
ผู้จัดการใส่หัว
เออทำไมคนรอบข้างใส่หน้าหมดเลยคะ
ฝ้ายทำหลายอย่างมากเลยค่ะ FabelEntertainment
เราทำโพ
Million Max ร้านทำผม
เดี๋ยวมาก็มี
เสื้อใช่ค่ะถ้าคาเฟ่อีกฝ้ายว่าไม่น่าจะได้นอน
อ่ะ
อ๋
แล้ว
อย่างนี้ไม่เล็งที่ไหนคาเฟ่เล็งที่ไหน
อ เออมีเล็งทำเลไว้ยังคะ
ยังเลยค่ะแค่มี plan เฉยๆ
ก็คงจะเป็นขันทองคาเฟ่ อีกไหม
โอ้ก็น่าสนใจนะคะน่าสนใจ
ถามเพื่อนถาม
ได้ชื่อร้านไปแล้ว
หาเพื่อน
ได้ชื่อร้านแล้วแต่ว่าก็ happy
happy ค่ะ happy ค่ะ
อ่ะ มันฝ้ายด้วยความฮอตของฝ้ายเนาะมันมีคนมาตามอะไรอย่างงี้ยังมีคนมาตามฝ้ายอยู่ไหมแบบมาแซงแล้วแหละอะไรเงี้ย
เออ ยังมีไหมคะ
ถ้าเป็นแฟนคลับของฝ้ายเองฝ้ายว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติศิลปิน
อืม
แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน
รู้สเปซ
ใช่ใช่ค่ะบางทีเขาฝ้ายเข้าใจในความรักที่แฟนๆมีให้แต่พอเวลาที่เราเตือนเราบอกกันน่ะเขาก็จะเคารพ ในตัวศิลปินเคารพตัวเองเพราะฉะนั้นตั้งแต่เคยประกาศไปก่อนหน้านู้นก็ไม่มีมาให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกันแบบนั้น
สบายใจดี
สบายใจค่ะสบายใจ
ไปประกาศเราก็จะไว้มีเยอะอยู่ประมาณ
เราต้อง save เพิ่มไหมจากแบบเพราะจากเหตุการณ์เก่าๆที่เคยมีมา
ไม่นะคะก็เวลาฝ้ายตัดผมก็จะมีพี่การ์ดดูแลความเรียบร้อยให้อะไรอย่างเงี้ยคอยจัดคิวคอยดูอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยแล้วก็ทั้งผู้จัดการร้านเองนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นค่ะ
เรียกว่า happy เนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูซีรีส์ดีกว่า
เออ
ค่ะขอบคุณนะคะก็ฝากซีรีส์
ฝากซีรีส์
Broken of Love ด้วยนะคะหัวใจช้ำรักก็ตั้งใจมากๆขอโอกาสให้กับผู้จัดมือใหม่อย่างฝ้ายด้วยนะคะค่ายเล็กๆ FabelEntertainment ก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานคุณภาพมาให้กับแฟนๆนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่คอยอยู่และคอยสนับสนุนกัน ก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณที่เอ็นดูหนูมาตลอดเลยแล้วก็ขอบคุณที่คอย สนับสนุนกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปังๆนะ รวยด้วยกันนะคะ
เฮงๆนะคะพี่ๆถ้าใครดูซีรีส์ก็ขอให้รวยๆนะคะ
เอาอีกแล้ว
ไป
เดี๋ยวป้าค่ะเดี๋ยวขอ
ค่ะ
จบแล้วไปละ
หนึ่งสองสามสวยค่ะหนึ่งสองสามสวยค่ะโอเคค่ะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
พี่ฝ้ายคะขอตรงกลางนะคะขอภาพนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ฝ้ายตรงกลางวิดีโอ
ขออนุญาตเข้านี้ด้วยครับ
เรียบร้อยนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะใครยังไม่ได้ค่ะ
กินได้ยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ปังๆค่ะ
จอยจอย